บทสาธยายธรรม เรื่องทุติยสุกกาสูตร เมื่อยักษ์อนุโมทนาทานที่ถวายแด่พระขีณาสพ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรคยักขสังยุต เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในอานิสงส์แห่งทานทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการถวายทานในเนื้อนาบุญอันประเสริฐ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่บันทึกคำอนุโมทนาของยักษ์ตนหนึ่ง ซึ่งได้ป่าวประกาศถึงบุญกุศลอันไพบูลย์ที่อุบาสกท่านหนึ่งได้รับ พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทุติยสุกกาสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าสุกกาเป็นนามของพระภิกษุณีเถรีรูปหนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว ทุติยสุกกาสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพระสุกกาเถรีสูตรที่สอง หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงอานิสงส์อันไพบูลย์ของการถวายทานในพระอรหันต์ โดยยักษ์ตนนั้นได้กล่าวสรรเสริญอุบาสกผู้ถวายทานว่า เป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง เพราะได้หว่านพืชลงในเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม คือท่านพระสุกาเถรี ผู้หลุดพ้นแล้วจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ซึ่งทานที่ถวายในบุคคลเช่นนี้ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มากอย่างแน่นอน เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเวฬุวันมหาวิหารเขตพระนครราชคฤห์ ในสมัยนั้น มีอุบาสกท่านหนึ่ง ได้ถวายภัตตาหารแด่ท่านพระสุกาเถรี ยักษ์ตนหนึ่งผู้มีความเลื่อมใสในท่านพระเถรีอย่างยิ่ง ได้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดความปีติยินดีอย่างท่วมท้น และได้เที่ยวประกาศไปตามถนนหนทางและสี่แยกต่างๆ ในกรุงราชคฤห์ด้วยคาถาว่า อุบาสกผู้นี้เป็นผู้มีปัญญาโดยแท้ ได้สร้างบุญไว้เป็นอันมากหนอ ที่ได้ถวายภัตตาหารแด่ท่านพระสุกาเถรี ผู้หลุดพ้นแล้วจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการให้ทาน ขอให้เราจงเลือกถวายทานในเนื้อนาบุญที่ดี คือท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอรหันตขีณาสพผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก และจงมีความปีติยินดีในการทำทานนั้น ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ เมื่อเราสามารถทำทานได้อย่างถูกต้องบริบูรณ์เช่นนี้แล้ว ทานนั้นย่อมมีผลนิสงส์อันไพบูลย์และนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่เราได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้